สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาระ น่ารู้เรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพโดยเฌอเอมเภสัชนะคะ ห่างหายกันมาหลายสัปดาห์นะคะ ช่วงสัปดาห์ที่เราห่างหายไปนะคะ ก็คือว่าช่วงนั้นมีภารกิจต้องเรียนหนังสือทางออนไลน์นะคะ ก็ต้องทำการบ้านส่งอาจารย์ผู้สอนด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ยุ่งพอสมควรค่ะ ทำให้ขาดการมาให้ความรู้ของเพื่อนสักระยะหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะคะ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่เกี่ยวกับโรคแผลในกระเพาะนะคะ เป็นโรคยอดฮิตมากเลยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กเล็กนะคะ พอจะเริ่มกินอาหารได้บ้างแล้ว ก็เริ่มที่จะมีปัญหาแผลกระเพาะนะคะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าการกินอาหาร พฤติกรรมการกินอาหารเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ตรงเวลานะคะ ก็เลยทำให้เริ่มมีการระคายเคืองแผลในกระเพาะนั่นเองนะคะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมกินข้าวไปแค่นิดเดียวเองนะคะ แล้วทำไมรู้สึกอิ่มไวจังเลยนะคะ ค่ะ หลากหลายอาการของโรคเกี่ยวกับแผลในกระเพาะนะคะ รวมถึงไอ้พวกกรดไหลย้อนด้วยนะคะ ก็มีอาการที่แตกต่างกันออกไปนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับอาการเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแผลในกระเพาะนะคะ เป็นกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้ค่ะ เขามักจะมีอาการอะไรนะคะ แต่เราบอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมีอาการคล้ายกันหมดแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะมี อาการที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ฉะนั้นก็เลยจะต้องมาทำความรู้จักกันเบื้องต้นก่อนนะคะ และหากมีอะไรที่มากกว่านี้ เราก็จะต้องมาคุยกันในร้านขายยาเฌอเอมเภสัชนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมีอะไรที่ยิบย่อยมีข้อบ่งใช้ การใช้ยาเอ่ย เกี่ยวกับโรคของแต่ละคนเอ่ย รวมถึงการแพ้ยาเอ่ย รวมถึงโรคประจำตัวของแต่ละคนด้วยนะคะ ฉะนั้นก็จะต้องดูเป็นรายคนไปนะคะ ฉะนั้นการรักษานะคะ ไม่ใช่การทำอาหารนะคะ ที่ว่าเรามี เมนูเนี่ยไข่เจียว อ่ะ ต้องการทำไข่เจียวใช่ไหม ก็มีไข่หนึ่งใบ แล้วจะใส่ซอสใส่ซีอิ๊วอะไรก็คล้ายๆกัน แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน แต่ว่าการรักษานะคะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันจะต้องมีอะไรที่ยิบย่อยออกไปนะคะ ฉะนั้นก็เลยขออนุญาตไม่ แสดงถึงการยิบย่อยขนาดนั้นนะคะ ขอพูดเพียงเบื้องต้นก่อนละกันนะคะ ค่ะ หากท่านใดอยากรู้แล้วว่าอาการแผลในกระเพาะนะคะ มีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ อาการนะคะที่พบเบื้องต้นในร้านขายยานะคะ ตั้งแต่ทำงานมานะคะ แล้วก็รวมถึงอะไรที่ เอ๊ะ แบบนี้เขาเรียกว่าแผลในกระเพาะเหรอ อ่า อาการคร่าวๆนะคะ ก็คือว่า ท่านใดที่มีอาการรู้สึกว่าเจ็บบริเวณเนื้อสะดือนะคะ บริเวณลิ้นปี่นะคะ รู้สึกว่าแสบยอดอกนะคะ รู้สึกว่าเสียบๆ เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็หายแบบนี้ก็ถือว่าเป็นแผลในกระเพาะนะคะ บางคนนะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้ารู้สึกว่าขมปากขมคอ มันรู้สึกว่ามีฟองอะไรก็ไม่รู้ในอยู่ในคอเนี่ย บางทีก็รู้สึกว่าเหมือนมีแกนอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงกลางลำคอนะคะ เวลาจะกลืนอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่ากลืนลำบากนะคะ เหมือนจะรู้สึกว่า ติดติดคออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าภาษาทางเหนือก็คือแก้นข้าวเจ้า อ่า อันนี้คนแพร่นะคะ ก็จะพูดภาษาเหนือเป็นหลักกับลูกค้าในร้านนะคะค่ะ ต่อมาก็คือรู้สึกว่าไม่สบายท้องนะคะ อืดท้องแน่นท้อง กินอะไรเข้าไปนิดนึงรู้สึกอิ่มไวนะคะ กิน อาหารแค่คำเดียวก็รู้สึกว่าโอ๊ยพอละ ทั้งๆที่ปกติแล้วเนี่ย ตอนที่ไม่มีปัญหาแผลในกระเพาะเนี่ย รู้สึกว่ากินข้าวได้ทีละเป็นจานๆทีละชามเลยก็ บางทีก็ยังไม่อิ่มถ้าอาหารอร่อยถูกปากถูกใจนะคะ แต่เมื่อมีปัญหาแผลกระเพาะละ ตักข้าวไปแค่คำเดียว โอ๊ยอิ่มแล้วไม่สบายท้องค่ะ ค่ะ มีลักษณะเหมือนลมนะคะ อยู่ในช่องท้องนะคะ รู้สึกว่า ผายลมบ่อย รู้สึกว่าเรอบ่อยนะคะ ก็เลยทำให้มีปัญหาเวลาออกสังคมนะคะ ไม่ว่าจะไป งานอะไรที่มันมีคนเยอะๆนะคะ เวลาเรารู้สึกว่าอืดท้องแน่นท้องก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายอ่ะ ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ กลัวว่าจะไป ผายลมโชว์เพื่อนกลางงานอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็รู้สึกว่าคลื่นไส้อาเจียนนะคะ บางคนก็คลื่นไส้อาเจียนออกมาเลยนะคะ กินนมไปแค่แก้วเดียวก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงอ้วกออกหมดแล้วอะไรแบบนี้นะคะ น้ำหนักลดนะคะ ใช่เลย เพราะว่ากินอะไรได้นิดเดียวไง น้ำหนักก็เลยลด เพราะว่าพลังงานจากที่ ภาวะปกติเนี่ยเคยกินได้แบบนี้นะ คราวนี้พอเป็นแผลกระเพาะกินได้แค่นิดเดียวนะคะ ก็เลยทำให้น้ำหนักลดนั่นเองนะคะ บางคนบอกว่าอ่ะก็ไม่ดีเหรอคะ น้ำหนักลด แล้วก็ อ่ามันเป็นผลดีทำให้เราไม่ต้องไปซื้อยาลดน้ำหนักด้วย ก็อาจจะใช่นะ ถ้าบางคนคิดแบบนี้ แต่ท่านรู้สึกสุขสบายเหรอ กับการที่เป็นแผลในกระเพาะแล้วน้ำหนักลดอ่ะ อ่า เป็นเราเราไม่เอานะคะ ค่ะ กลืนลำบากเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะคะ เกิดอาการติด ลำคอนะคะ อันนี้ก็ มีภาวะของกรดดันขึ้นมานั่นเองนะคะ บางท่านนะคะ รู้สึกว่ากลางคืนนอนผวาจะต้องตื่นขึ้นมากลางคืน รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยอิ่มนะคะ แบบนี้ก็รวมกันอยู่ในอาการเบื้องต้นของคนที่มีปัญหาแผลในกระเพาะกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะ หากท่านใดนะคะ มีการตามที่เราบอกพูดคร่าวๆไปให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ท่านก็อยากได้รายละเอียดมากขึ้นนะคะ เชิญท่านเข้ามาปรึกษาเราในร้านยาเฌอเอมเภสัชได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการนะคะ แต่สำหรับท่านใดนะคะ ไม่สะดวกนะคะ ต้องการที่รับข้อมูลทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะคะ ด้วยจะมีวิธีให้ท่านลงทะเบียน ลงทะเบียนแล้วก็มาคุยกันสิคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ